การลงโทษคือยังไงคะลักษณะการลงโทษนักศึกษาวิชาทหารคือจะต้องในลักษณะไหนการเป็นการออกกำลังกายท่าออกกำลังกายอย่างนี้หรือว่าตัดแต้มด้วย
ก็หลักๆจริงๆแล้วเนี่ยครับเราก็ถ้าออกกำลังกายเนี่ยถ้าหากว่าเป็นในที่ตั้งจริงเนี่ยเราก็ออกกำลังกายก็จะเป็นส่วนมากท่ากายบริหารถ้าพูดตรงๆนะครับแต่ว่าถ้าพูดพูดพูดโอเวอร์นิดนึงเมื่อก่อนถ้าคนไม่รู้ก็คือเป็นการซ่อม
อืม อืม อ่าอ่า
นะครับซ่อมเนี่ยจริงๆมันก็คือการการให้ออกกำลังกายเหมือนท่าบริหารกายบริหารนะครับอาจจะวิ่งยืดพื้นหรือหรืออะไรประมาณอย่างนี้
อืม
นะครับซึ่งซึ่งในข้อเท็จจริงเนี่ยบางทีพูดก็โอเวอร์นิดนึงถ้าพูดกันตามตรงแล้วเนี่ยผมเปรียบเทียบให้ฟังว่าการออกกำลังกายเนี่ยการลงโทษปัจจุบันเนี่ยเบากว่าเมื่อก่อนเยอะมากๆเบากว่ายังไงทราบไหมครับบางทีเราไปออกกำลังกายเนี่ยเข้าฟิตเนสทีเนี่ยบางที สองสาม ชั่วโมงนะครับ
อืม
ต้องต้องทำแบบต่อเนื่องเหนื่อยก็ต้องทำเพื่ออะไรสร้างกล้ามเนื้อสร้างอะไรใหม่แต่ว่าเนี่ยบางทีสั่งนิดเดียวสักแค่ไม่กี่นาที ไม่กี่นาทีบางทีไม่เกินห้านาที หรือไม่เกินสิบนาทีเขาบอกโอ้ไม่ไหวแล้วอะไรแล้วหนักหนักหนาสาหัสเกิน
สำบางทีสำหรับเด็กสำหรับเด็กคือเหมือน
ซ่อม
ครับ
นานเนี่ย
ครับใช่แต่ว่า
เอ่อ ปั่นจิ้งหรีด หรือว่าโยนบก
ครับ
อะไรพวกนี้ไม่มี
ไม่มีแล้วครับไม่มีแล้วคือคือเราไม่ได้ลงโทษผิดประเภทเรียกว่าผิดประเภทแล้วกันก็คือเป็นท่ากายบริหารเป็นหลักแล้วก็ตัดแต้มบ้างอะไรบ้างก็ว่ากันไปตามนั้นนะครับส่วนในค่ายฝึกนักศึกษาวิชาทหารเนี่ยอย่างนี้ครับคือแน่นอนว่าทุกคนเนี่ยต้องการสิ่งอำนวยความสะดวก
<laughs> อ่า ค่ะ อืม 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 อืม
นะครับมองว่าเฮ้ยมาฝึกเนี่ยอยากได้สิ่งอำนวยความสะดวกเหมือนบ้าน
อืม
แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยในข้อเท็จจริงเนี่ยถ้าเราต้องการฝึกคำว่าฝึกเนี่ยมันต้องแตกต่างแตกต่างจากที่เคยอยู่ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นไอ้สิ่งอำนวยความสะดวกเนี่ยเราจะให้เหมือนบ้านเนี่ยมัน
อืม อ่า
เป็นไปไม่ได้
มันมันเป็นไปไม่ได้
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าสิ่งอำนวยความสะดวกเหมือนบ้านคุณก็ไม่ต้องมาฝึกถูกไหมครับเราฝึกเนี่ยเราต้องการให้เขาได้เรียนรู้จริงๆแล้วเนี่ยถ้าจริงๆกับสังคมเนี่ยมันก็เป็นการเหมือนฉีดฉีดวัคซีน ภูมิต้านทานชีวิตให้กับนักศึกษาวิชาทหาร
ฝึกวินัยเป็นหลัก
เออใช่ถูกครับก็คือถามว่าทำไมเรียกว่าเราฉีดภูมิคุ้มกัน หรือเป็นวัคซีนชีวิตให้กับเขาเพราะว่าถ้าสมมุติว่า เป็นโควิดอ่ะเราเรายังต้องฉีดวัคซีนป้องกัน
อืม
แต่ว่าถ้าสมมุติว่าวัคซีนชีวิตเนี่ยมันไม่มีการฝึกเลยทุกคนอยู่ในอ้อมกอดพ่อแม่อย่างเดียวพ่อแม่คอยประคบประหงมเจออะไรนิดหนึ่งผิดหวังนิดหนึ่งถามว่าเป็นไงซึมเศร้าคิดสั้นเรื่องเรื่องอะไรผิดหวังเล็กน้อยเนี่ยบางทีนิดเดียวซึมเศร้าแล้วผิดหวังจริงๆถ้าเป็นเป็นรุ่นพวกเราเนี่ยครับเจอกันเนี่ยบางทีมันโอ้ขี้ประติ๋วมากแต่พอรุ่นใหม่ๆเนี่ยเนื่องจากเขาไม่เคย รุ่นพวกเราเนี่ยมันผิดหวังซ้ำแล้วซ้ำเล่าซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนจนเราแข็งแกร่งเรามีภูมิคุ้มกันนะครับคราวนี้ของการฝึกนักศึกษาวิชาทหารเนี่ยเนื่องจากว่าเด็กเนี่ยมันไม่เคยไม่เคยเจออะไร
อืม
นะครับพอมาฝึกเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยก็เป็นการเหมือนกับฉีดวัคซีนชีวิตให้กับนักศึกษาวิชาทหารในการที่ต่อไปเนี่ยเขาได้ประสบการณ์ตรงนี้นะครับว่าสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆไม่เหมือนบ้านเขาเคยมาตรงนี้เขาทำได้เนี่ยต่อไปเขาก็อยากเออให้เขาเขาก็สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้นะนะไม่ใช่ว่าเอ๊ะอะไรที่แตกต่างจากบ้านดำรงชีวิตไม่ได้ใช้ชีวิตไม่ได้ก็มีปัญหานะครับอันนี้คือวัตถุประสงค์จริงๆ
อืม อืม อืม
แต่เรื่องความปลอดภัยอันนี้ยืนยันครับว่านโยบายเนี่ยตั้งแต่ระดับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมผู้บัญชาการทหารบก แล้วก็หน่วยบัญชาการรักษาดินแดนเน้นแล้วเน้นอีกเจ้าที่ครูฝึกนะที่ที่ที่บอกไปเมื่อสักครู่ที่เรียนแล้วเนี่ยคือเราเราดูดูทุกขั้นตอนการปฏิบัตินะครับเมื่อสักครู่ที่บอกแล้วว่าแยกประเภทเลยคนไหนมีเกณฑ์เตียงมีอะไรก็ว่าไป นะครับแล้วก็ในส่วนของของไอการเตรียมการต่างๆเนี่ยแม้แต่สิ่งอำนวยความสะดวกเมื่อก่อนถ้าเป็นดั้งเดิมเลยนะก็บอกเลยว่าห้องน้ำห้องส้วมเนี่ยสุขาเนี่ยแรกๆเนี่ยพั่วอันเดียว นะครับเปลี่ยนมาเป็นเป็นไอสุขาชั่วคราวชั่วคราวก็คือถ้า
อืม อ่าเดี๋ยวได้เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราไปดูตรงนั้นอีกทีหนึ่ง
เอ่อ นะนะ นะครับเท่าที่เห็นเนี่ยที่โผล่หัวบ้างอะไรบ้างคือคือเป็นไอโถส้วม แล้วก็มีมีมีอะไรกลางอาจจะเป็นผ้าปันโจบ้างไอเป็นเป็นอะไรบ้างตะข่ายพางบ้างอะไรกันแต่ว่าไม่ไม่ท่วมหัวกันครึ่งตัวเห็นที่ครึ่งตัวเนี่ยเราก็จริงๆมีเจตนามันมันมันอาจจะไม่ได้มิดชิดอะไรแต่เจตนาบางทีเราเห็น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 ว่า
อืม
ทำอะไรอยู่ปลอดภัย
เป็นอะไรหรือทำทำทำอะไรมีความปลอดภัย
อืม อืม
นะครับอันนี้คือคือเจตนาจริงแล้วก็พัฒนาการไปไปจนถึงว่าเรามีสุขาเคลื่อนที่ที่มีสิ่งอำนวยความสะดวกอะไรต่างๆเป็นชักโครกนั่งยองอะไรมีฉีดสารชำระอะไรได้
ค่ะ ได้ โอเคงั้นเรามูฟไปคุยไป
นะครับและเดี๋ยวเชิญต่อ ครับได้
ขออนุญาตค่ะเอ่อเป็นการปฏิบัติตามเอ่อ
อ่า